รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเติมไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งปองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจนะโยม เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยม
พามพามพาม
เฮ้ยหนังฉาย
พามพามพาม
หนังที่ไหนเนี่ย
หนังทางนี้
เสือ
โอ้ย
หนังไอ้เสือไง
สวัสดีครับพี่ๆคืออย่างนี้ครับวันนี้ผมอยากกินอาหารแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบจัดให้ผมสักหนึ่งชุดได้ไหมครับ
เอาจริงไอ้เสือ
ครับผม
ถ้ามึงจะเล่นไปเล่นที่อื่นเลยป่ะกูยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ไอ้บ้าลูกค้ายิ่งน้อยอยู่เนี่ย
แหม ฉันก็อยากกินอาหารอร่อยๆไงพี่เอาต้มยำทะเลแกงฮังเลทางเหนือเอาหูฉลามน้ำแดงแกงเผ็ดเป็ดย่างไก่ผัดเป็นมะม่วงเอ้ยลืมไปไก่เผ็ดมะม่วงเนี่ย เปลี่ยนจากไก่เป็นหมูนะแล้วก็เผ็ดมะม่วงเนี่ยเอามะม่วงเปรี้ยว <laughs> ไอ้หิมพานต์ไม่เอา เดี๋ยวซ้ำคนอื่นเขา
สุดละ
อะไรก็อยากกินโอ้ย
เอ้ยสะใจกูจังเลย
อะไรของมึงเนี่ยเสือคนกำลังอารมณ์ไม่ดีจะสั่งก็สั่ง
เอานะก็ฉันอยากกินนะวันนี้ฉันมีนัดสำคัญมากด้วยฉันเลยอยากจัดชุดใหญ่
นัดกับใคร
โอ้พี่ฉันมีนัดกับท่านแบ็คโรด
แบ็ครถ
สุดยอดเซียนบอลพนันออนไลน์จริง
เซียนอะไรนะ
เซียนพนันบอลออนไลน์
มันมีที่ไหนล่ะไอ้ทรงเซียนน่ะมันไม่มีหรอกไปเชื่อมั่นไม่ได้นะว่าไอ้พวกเซียนพวกนี้มันหลอกลวงประชาชนไปเป็น18มงกุฎแทงไปแล้วมันก็ไม่มีได้หรอกมันมีแต่เสียเสียเสียนับวันเจ๊งนับวันจนมึงเชื่อกู
อุ้ย จริงไม่จริงไม่รู้หรอกครับแต่เงินในบัญชีของเสือ นี่ครับงอกเงยขึ้นทุกวันเป็นไงวิ่งอย่างสล็อต <laughs> ปับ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 
ไหลขึ้นปั๊บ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 
นี่เลยเป็นไงนี่
มันมีจริงเหรอไอ้เสือ
มันมีจริงพี่ นี่แล้วอาหารนะที่สั่งไปเนี่ยถ้าพี่มีนะพี่มาบริการฉันเลยฉันยินดีจ่ายเต็มที่
เงินมาเยอะมากเยอะจนกระเป๋าเสียทรงเลยของ
ยอด แบงค์20หรือเปล่ามึงดูให้ดีก่อน
แบงค์พัน
โอ้ยเสียเวลาว่ะเอาค่าเสียเวลาไปฉันกินร้านอื่นแล้ว
เดี๋ยว
อะไร
เสือน้องรัก
ครับผม
อย่าตัดสินใจอย่างนั้นสิใจเย็นๆอย่าวู่วาม
ครับพี่
นั่งคุยกันก่อนมาคุยเรื่องเซียนเนี่ยมันเป็นยังไง
ไอ้ยอดมึงก็เหมือนกันนะเห็นเงินไม่ได้ทำตาโตอันเนี้ยไม่เงินลงทุนนี่มันเงินพนันบอลได้มาเดี๋ยวก็คืนเขาหมด
เงินเหมือนกันแหละอาคมอย่าไป series
ทีเด็ด
เรียกว่าเป็นการลงทุนจะฟังดูดีกว่านะคะ
การลงทุน มันไม่เรียกพนันการลงทุน ท่านแบงค์รถใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
เรียกว่าจ่าเฉยๆก็ได้ค่ะ
ชื่อจ๋า
จ๋า
ชื่อของกับผมเลยครับ
เอาของอะไรนะชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อค่อมครับ
เอาของตรงไหนอ่ะ
ค่อมจ๋าไง เอาเขาแล้ว
หลวงตาครับ ตอนนี้การพนันออนไลน์เนี่ยมันเริ่มเป็นปัญหาลุกลามใหญ่โตแล้วนะครับเพราะมันเข้าถึงง่าย แค่กดในโทรศัพท์เนี่ยก็เข้าถึงได้เลยนะครับ
น่าเป็นห่วงนะ ยิ่งโลภอยากหวังรวยทางลัด ก็ยิ่งหมดตัว แล้วนนท์ คิดหาทางแก้ไขไว้ยังไง
ที่จริงผมก็วางแผนไว้แล้วครับหลวงตา แต่ไม่รู้ว่าจะจัดการได้ตามแผนหรือเปล่า
ดีนนท์เรื่องแบบนี้ช้าไม่ได้นะ
ครับหลวงตาก็เลยมาปรึกษาหลวงตาเนี่ยนะครับเผื่อว่าจะได้คำชี้แนะอะไรเพิ่มเติมครับ
แค่คุณเสือนะคะดูตัวเลขตามที่จ๋าบอกเท่านี้ก็จะรู้แล้วค่ะว่าบอลคู่ไหนกำลังจะยิงเข้าประตู
ง่ายๆแบบนี้เลยครับ
ค่ะ
โอ้ยง่ายแบบนี้ขอลองวิชาหน่อยดีกว่าพี่
เดี๋ยวเสือ
อะไรพี่
เฮ้ยจริงๆแล้วบอลมันเตะกันในสนามไม่ใช่เหรอวะแล้วมาดูตัวเลขอย่างเดียวอย่างนี้มันไม่ง่ายมันไม่แปลกไปหน่อยเลยเสือ
นั่นไอ้ยอด อีกอย่างเป็นผู้หญิงด้วยจะรู้เรื่องบอลหรือเปล่าวะ
เออว่ะ
ถ้างั้นมาลองดูกันหน่อยไหมล่ะคะ บอลออสเตรเลียที่กำลังเตะอยู่เนี่ยอีกไม่เกิน2 นาทีจะมีการยิงประตูค่ะ
มั่วหรือเปล่า
มั่วไม่มั่วไม่รู้อะ มันยิงประตูแล้วนะ
เฮ้ยไอของแบบนี้มันก็ฟุกกันได้นะเสือมึงเชื่อกูดิ
ถ้างั้นเป็นบอลเกาหลีแล้วคะ กำลังจะยิงประตูแล้วค่ะ
เฮ้ย
ยิงแล้วเหรอ
ใช่
เสือน้องรักถ้าเกิดว่าพี่อยากจะร่วมทุนด้วยเนี่ยพี่ต้องทำยังไงวะ
พี่ก็แค่สมัครโอนเงินเล่นได้เลย
จริงเหรอ
โอ้
มันจะดีเหรอวะ
ดีสิอาคมก็มันแหมเอะอะยิงเอะอะยิงแบบนี้แป๊บเดียวก็ได้ตังค์แป๊บเดียวก็รวยแล้วไม่แน่นะเว้ยเราอาจจะมีเงินซื้อบ้านก็ได้
ใช่
ถ้าสมัครกับจ๋าตอนนี้เนี่ยจ๋ามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
ยังไงอะครับ
<laughs> ก็ยอดเงินที่โอนเข้ามานะคะจะเพิ่มมาอีก1 เท่าเลยค่ะ
โอ้ช่องทางดีซะเหลือเกินปลอดโปร่งนะ ถ้าทางจะรวยกัน เยอะเลยล่ะอาคมนะ
ยอด
คืออย่างนี้นะครับ ผมสนใจครับเจ๊ต้องทำไงครับ
เจ๊เลยเหรอพี่
อ้าวกูรู้ขนาดนี้ก็ต้องเรียกเจ๊แล้ว
ครับเจ๊
มือถือมาเลยค่ะ
ครับผม ไม่ใช่มือถือ
มึงนี่ส่วนตัวตลอด
ครับผม
นี่นะคะง่ายๆเลยค่ะเข้าไปที่ ตรงนี้
เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ
เรียบร้อยแล้วจ้าทีนี้เนี่ยป้าก็เล่นเกมหรือเข้าคาสิโนก็ได้หรือว่าจะเดิมพันกีฬาทุกประเภทได้หมดเลยนะป้านะ
เดี๋ยวแล้วมันได้เงินจริงๆเหรอ
series
ได้จริงสิคะเว็บของจ๋าเนี่ยเว็บใหญ่มั่นคงแล้วก็จ่ายจริงค่ะ
ถูกต้อง
โอ้แต่ฉันเล่นไม่เป็นอ่ะ
โอ้ยไม่เอาตัวเองไม่คิ้วผูกโบสิจ๊ะไม่ต้องสงสัยน้องเสือบอกจัดให้นี่พอเจ๊จ๋าเนี่ยเขามีทีเด็ดมาให้ฉันปั๊บฉันก็บอกป้าปุ๊บป้าแทงปั๊บรอรับทรัพย์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เลยจ้า ง่าย
เฮ้ย ได้เงินด้วยเหรอ
ครับผม
มันก็ดีสิฉันจะได้มีเงินไปปิดยอดบ้านไง
รวย
ทำอะไรกันน่ะ เสือเข้ามาสอนเข้าเว็บอะไรนะเล่นบอล
ออนไลน์ครับผม
กับเจ๊จ๋านี่แล้วได้ข่าวว่ามีสูตรสำเร็จด้วยนะ
ครับสูตรทีเด็ดเลยครับผม
อะไรนะ นี่ป้าจะเล่นพนันเหรออยากหมดตัวไง
อุ้ย อย่าเรียกแบบนั้นสิคะให้เรียกว่าเป็นการลงทุนดีกว่า
ครับผมลงทุนเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะเจ๊จ๋าคนนี้คนดีเขามีทีเด็ดครับผม
เด็ดไม่เด็ดอะไรไม่รู้หรอกการพนันก็คือการพนันใครเล่นก็หมดตัวทั้งนั้นแหละค่ะ
ลองหน่อยนะไหนๆเขาก็สมัครให้แล้วอะ
นี่ป้าไม่ได้ยินที่ฉันบอกอ่ะเนี่ย
เงินนะมันก็เงินฉันนะฉันจะทำอะไรนี่มันก็ควรจะเป็นเรื่องของฉันที่ถูกไหม
ถูกต้องครับป้าถูกต้องครับป้า
ได้ ถ้าป้าไม่ฟังที่ฉันพูดนะก็ตามใจ
มารผจญคนจะรวย
ขัดลาบจริงเลยอ้าวไหนต่อสิแล้วมันต้องทำยังไงต่ออะ
โอ้ไม่ยากไม่ยากครับมาน้องเสือจัดการให้นี่นะป้าเห็นช่องนี้ไหมครับป้ากดตามตัวเลขที่ฉันบอกนะ
งั้นตามนั้นแหละครับเดี๋ยวมาเอาครับ
อ่ะนี่นายเจอตัวก็ดีแล้วช่วยไปจับป้าหน่อย
ป้าหน่อยไหนอะ ไม่เล่น แหมหยอกเล่นนิดเดียวโถจะไปจับป้าเขาทำไม
ป้าฉันน่ะดิไปเล่นพนันออนไลน์เพิ่งสมัครกับพี่เสือไปเมื่อกี้
คือถ้าเป็นเรื่องนี้ ต้องรอก่อน
รออะไรฮะรอให้หมดตัวก่อนไง
คืออย่างนี้ของพวกนี้มันต้องใช้เวลา
นี่นายเป็นตำรวจเก๊ปะเนี่ยใช้เวลาอะไร
คือมันต้องมีหลักฐานด้วยเอาง่ายๆอะ
หลักฐานก็ฉันนี่ไงพยานเอาไปสอบปากคำสิ
คือนอกจากหลักฐานแล้วต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาด้วย
โอ้ย เจ๊จ๋าครับเจ๊จ๋าจ๋ารอผมก่อน ไปก่อนครับ
อะไรคะคุณเสือ สูตรเด็ดจ๋าก็บอกคุณเสือไปหมดแล้วนี่คะ
คือผมอยากเข้ากลุ่มสูตรเด็ด VIP อะครับ คือผมจะได้รู้ที่เด็ดก่อนใครครับแล้วก็จะได้ เงินเยอะๆครับ
แต่ว่า
ให้ผมเข้าเถอะครับกลุ่ม VIP อะครับเดี๋ยวผมจะช่วยหาลูกค้าให้เยอะๆเลยครับ นะครับคุณจ๋า
ก็ได้ค่ะ
ครับ ครับผมตกลงครับ
มือค่ะ
มือครับมือ
มือถือค่ะ
ครับ ทำไมคุณจ๋าทำหน้าเหม็นเหมือนเหม็นอะไรสักอย่าง
นี่ค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วครับ
จ๋าดึงคุณเสือเข้ากลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะอีก3วันเนี่ยจะมีสุดยอดทีเด็ดตามที่บอกเลยค่ะ
โอ้ ได้เลยครับเดี๋ยวผมช่วยหาลูกค้าให้เยอะเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม ไปก่อนนะครับ
ค่ะไปค่ะ
บ๊ายบายครับ
นมัสการครับหลวงตา
ว่าไงนนท์ มาสมืดค่ำเลย
คือผมจะมาบอกว่าแผนเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับหลวงตา
ถ้าอย่างนั้นนนท์ต้องรีบจัดการเลยเดี๋ยวช้าจะไม่ทันการ
น่าจะเร็วๆนี้แหละครับหลวงตา แต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าชาวบ้านเนี่ยเริ่มเข้าสู่วงจรการพนันออนไลน์กันเยอะแล้วนะครับ
นั่นแหละคือสิ่งที่หลวงตาเป็นห่วงเพราะฉะนั้นนนท์ต้องรีบจัดการเดี๋ยวนี้เลย
ได้ครับหลวงตา
อะ เฮ้ยเงินหายไปไหนหมดเนี่ย
ฉันเอาไปเองแหละ ขืนทิ้งไว้อะผีพนันอย่างป้าก็ผลาญหมดอะสิ
มันจะมากเกินไปแล้วนะเว้ย
นี่ยังน้อยไปเดี๋ยวฉันจะไปแจ้งความจับป้าด้วย
อุ้ยเลยละคุณ
นี่ป้านี่ฉันหวังดีกับป้านะฉันไม่อยากให้เราต้องหมดตัวเพราะไอ้พนันบ้าๆนั่นน่ะ
ก็พูดตั้งหลายหนแล้วมันไม่ได้การพนันมันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนี่ ได้ตังมาแล้วด้วยอะ
ป้าคิดว่ามันจะได้ตลอดเหรอป้าไม่รู้หรือไงว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีวันเสีย
ไม่มีทางมันต้องได้สิฉันจะพิสูจน์ให้แกดูเฮ้ย มีงอก็ได้
นี่
อะไร
แล้วจะไปไหน
ไปไหนมันก็เรื่องของฉันเว้ยไม่เกี่ยว
ดื้อจริงๆเลย
เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ
ครับผม เดี๋ยวลุงเดี๋ยว ไม่สนใจสมัครเหรอ
ไม่
โอ้ยลุงวันนี้มีทีเด็ดเลยนะ
ไม่สน
แหมเราอะใจร้อนนะเราอะเอางี้ฉันขอยืมสัก1,000ได้ไหมเดี๋ยวฉันให้ดอกด้วย
20%
โอ้โหทำไมหน้าเลือดจังอะ เลือดในชามนี่เลือดลุงปะเนี่ย
จะเอาไม่เอา
เอาสิครับรออะไร
เอางั้น
มานับ อุ้ย นะใครก็อยากเล่นนะ
เอาแล้วคืนด้วยนะ
ได้700เอ้า ลุงทำไม760อ่ะ
อ้าวก็หักดอกด้วยไง
เฮ้ยลุงหักดอกก็ต้อง800ดิ
ก็หักค่าก๋วยเตี๋ยวด้วยไงในชามเนี้ย
หักแล้วหักอีกหักอะไรข้างไหนอู้ โอ้
เสือ
จ๋า
เสือ
โอ้
ไหน
โอ้ยจ๋า
วันนี้ได้ข่าวว่ามีทีเด็ดใช่ไหม
วันนี้บอกเลยว่าเด็ดมากนี่ป้าเห็นตังค์ไหม
ฮะนี่ได้แล้วเหรอ
เฮ้ยยืมเข้ามาเมื่อกี้นี่ กะเอาไปใส่เพิ่มไง
อ๋อนี่ของฉันนะไอ้ที่ได้มานะก็ใส่ไปเพิ่มและไอ้เงินที่จะผ่อนบ้านนะก็ใส่ลงไปอีกนะ
โอ้ยลงสุดตัวเลย
ฉันกะว่าถ้าได้เงินงวดนี้นะจะเอาไปปิดยอดบ้านเลย
โอ้โหสบายกะสบายเดี๋ยววันนี้ไปลุ้นพร้อมกันที่ร้านยอดนาคม
ดีไปเลยดิ
ไปเลยอะไรล่ะสั่งก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว
งั้นเอาอย่างนี้ไปกินที่โน่นเลยอยากกินตามมา
เฮ้ยปรึกษากันหรือยังเนี่ยป้า
มาเหอะ
โอ้โห แหมเดินดุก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 นึกว่าสเมิร์ฟรอด้วยป้าโอ้
ไอยอด เนื้อหมูเนื้อไก่ไปไหนหมดอ่ะ
เอามันหมดแล้วเหรอ
มึงจะบอกแล้วไม่ได้ซื้อ
ไม่
ไม่ได้ซื้อ
ไม่มีตังค์
นี่มึงเอาเงินไปเล่นการพนันหมดเลยหรือไง
ฟังก่อนคือฉันเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปเพิ่มทุนในการเล่นเข้าใจหรือเปล่าวันนี้ทีเด็ดนะเว้ยเขาบอกมา
อ้าว แล้วคราวนี้จะเอาอะไรขายล่ะ
มึงก็ขายแบบมังสวิรัติไปก่อนสิวะได้ตังค์ด้วยได้บุญด้วยไม่ดีหรือไงเดี๋ยวถ้าได้ตังค์เมื่อไหร่จะซื้อมาคืนให้ทุกอย่างเลยอะ
แต่ถ้ามึงเสียหมดนะวันนี้มึงหัวแตกแน่
ใจเย็นนะ
โอ้ยป้ารีบไปไหนฮะเอาก๋วยเตี๋ยวให้ฉันกินก่อน
อ๋อเอาไปเอาไปเอาไป
ผมยังไงบ้างพี่ยอดเนี่ยฉันทุ่มหมดตัวเลยนะไปยืมเงินเขามาด้วย
เอาจริงเลยนะ
พี่
วันนี้ถ้าทางดูจะแย่ว่ะไอ้เสือ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยจะจบเกมแล้วมันยังไม่ยิงสักเม็ดเลยเนี่ย เฮ้ย มึงลองโทรถาม VIP หน่อยสิ มันยังไงมันทีเด็ดจริงหรือเปล่าเนี่ย
เช็คในไลน์กลุ่มก่อนนะพี่
เออ
เฮ้ย
อุ้ย โอ้ย ไอเสือร้องสะตกตกใจเลยอะ
ฉันโดนเด้งออกจากกลุ่ม VIP อ่ะ หาไม่เจอแล้วอ่ะ
เจ๊จ๋าไงมึงไลน์ถามเขาเลย
ได้พี่ไลน์หาเจ๊จ๋าก่อนเมื่อคืนฉันไลน์หาเขาอยู่ โอ้ยเจ๊จ๋ายังไม่ตอบฉันตั้งแต่เมื่อคืนเลยอ่ะ
โทรเบอร์ตรงเลย
โทรเลยนะ
เออ
เบอร์ปิดไปแล้วอ่ะ
บันไลแล้ว
ตายแล้วเฮ้ยยอดแล้วมันเป็นยังไงอะผลมันเป็นไง
จบเกมแล้ว
ผลเป็นไงบ้างพี่
ไม่ยิงสักเม็ด
โอ้โห ตายดีกว่า
ไอ้ยอด มึงตาย
อาคมใจเย็นๆฟังฉันก่อนอาคม
กูไม่ฟังแล้ว
ใจเย็นๆ
บอกแล้วไงเล่นให้ดูบ้าง
โอ้ก็ดูทุกคู่แหละแต่มันพลาดอ่ะ
เตือนก็ไม่ฟัง
โอ้ยป้า โอ้ย
หมด เงินที่สะสมมา
ป้านะป้า ฉันพูดแล้วก็ไม่ฟังอ่ะแล้วทีนี้จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าบ้านน่ะถ้าเขามายึดมาจะทำไงเนี่ยป้า
ฉันขอโทษ แหม ก็แค่ฉันอยากได้เงินไปปิดยอดอะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งลำบากส่งไงเล่า
ไอ้ยอด เองก็เหมือนกันนะ แล้วคราวนี้เอาเงินที่ไหนเปิดร้านนะ
โทษฉันได้ยังไงวะ ต้องโทษไอ้นี่เนี่ย ไอ้เสือเป็นคนพาเรื่องพาราวทั้งหมดเข้ามาหาพวกเราทำให้พวกเราเจ๊งทุกวันนี้เพราะไอ้เสือเลยครับ
อ้าวพี่ยอดมาโทษฉันคนเดียวได้ไงอ่ะฉันก็เจ๊งเหมือนพี่นี่แหละ
แต่เพราะมึงไงมึงเป็นคนพาเข้ามาไง
นี่เลิกโทษกันสักที เรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นก็เพราะความโลภมันครอบงำพวกเราใช่ไหม
ครับใช่ครับ
หนูก็เตือนเขาแล้วอะค่ะแต่ป้าเขาก็ไม่ฟังอะหลวงตา
เอานะไหนๆเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้ว เราเป็นคนในครอบครัวเดียวกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกัน
นมัสการครับหลวงตา
อ่ะนนท์เจริญพร
หลวงตาครับ นี่ไงครับอีเจ๊ตัวดีครับอีคนนี้เลยครับที่มันทำให้พวกเราเจ๊งนะครับอีคนนี้เลยครับ
ใช่ครับ
โอ้โหยังจะกราบครบเดี๋ยวไปตบเปรี้ยง
นี่แหละแม่งามไส้นี่แหละ
นี่แล้วใครว่าพวกแกหมดคนเดียวเหรอฉันก็หมดตัวเหมือนกัน
แกหมดไปเกี่ยวอะไรกับฉันน่ะแกมาพาฉันหมดทำไม
มันก็หลอกฉันเหมือนกัน
มันหลอกแกก็หลอกแกสิแกก็ไม่ควรมาหลอกฉัน
มันหลอกฉันยังไง
เป็นผู้หญิงคบยากมากเลยนะ
เอาโยดโยดโยดเดี๋ยวโยดก่อนโยดก่อน ใจเย็นๆยอดใจเย็น
ตบผู้หญิงนี่
นนท์เล่าให้หลวงตาฟังสิ มันเป็นยังไงมายังไงกัน
คืออย่างนี้ครับตอนนี้คุณจ๋าเนี่ยก็ตกเป็นผู้เสียหายเหมือนกันครับ โดนแบบเดียวกับพวกพี่ๆโดนนั่นแหละคือได้ทีเด็ดมาแต่ทีเด็ดมาดันพลาดตอนนี้ก็โดนเตะออกจากกรุ๊ป VIP เหมือนกัน
ใช่เจ้าค่ะตอนนี้ จ๋าหมดตัวเลยค่ะหลวงตา ทั้งบ้านทั้งรถที่จ๋าเอาไปรีไฟแนนซ์ จ๋าหวังว่าจะเอาเงินไปทุ่มแล้วก็ หวังว่าจะรวยทีเดียวแต่ตอนนี้ จ๋าหมดสิ้นทุกอย่างแล้วเจ้าค่ะ
เหรอ มันก็สมควรหรอกสมน้ำหน้าเว้ยมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโยมใจเย็นเย็น นี่ฟังหลวงตานะ มันไม่มีใครร่ำรวยจากการพนันหรอก คนพวกนั้นน่ะเขาหากินกับความโลภเขาก็ต้องกระตุ้นเราให้อยากมีอยากได้ เข้าใจไหม นนท์
ครับ
แล้วทีนี้จะทำยังไงต่อ
ตอนนี้ผมก็จะกันตัวคุณจ๋าไว้ก่อนครับเพื่อจะได้วางแผนเข้าถึงตัวการใหญ่ให้ได้ครับหลวงตา
ค่ะจ๋าสำนึกผิดแล้วค่ะ แล้วก็ ยินดีที่จะให้ข้อมูลทุกอย่างที่เป็นประโยชน์กับทางราชการค่ะ เพราะความไม่รู้ของจ๋าเองที่ทำให้จ๋าคิดว่ามันคือการลงทุนไม่ใช่การพนันเจ้าค่ะ ผู้กองคะ ผู้กองต้องจับพวกมันให้ได้เลยนะคะ จ๋ายินดีช่วยทุกอย่างเลยค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับ แต่ก่อนเรื่องนั้นผมอยากจะให้คุณจ๋าเนี่ยช่วยให้ข้อมูลในชุมชนของเราก่อนนะครับจะทำให้ชุมชนของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นจะได้ไม่หลงผิดเพราะความเข้าใจผิดแบบนี้อีก
ค่ะ
ก็ดีนะ หลวงตาว่าสิ่งแรกเราต้องตัดความโลภออกจากตัวเราไปก่อน แล้วพึงระลึกไว้เสมอว่ามันไม่มีอะไรที่เราจะได้มาฟรีๆหรอก ถ้าเราอยากจะมีเงินใช้อยากจะร่ำรวยก็ต้องทำมาหากินด้วยสัมมาอาชีวะคืออาชีพสุจริต ตามมรรคแปดจะได้ไม่ต้องมานั่งทุกข์กันแบบนี้ นนท์
ครับผิดแล้วครับ
หลวงตาถามหน่อย นนท์จะจัดการกับพวก นักเลงการพนันแถวนี้ยังไง
เดี๋ยวครับหลวงตาครับคือ ผมสำนึกผิดแล้วนะครับหลวงตาครับทำไมต้องจัดการอะไรครับกฎหมายมีข้อนี้ด้วยเหรอครับผมสำนึกผิดแล้วนะครับ
ต้องสิครับพี่ยอด สำนึกก็ส่วนสำนึก
ครับ
พี่เล่นหรือเปล่า
เล่นสิ
โดนปรับไงเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง4คนเดี๋ยวผมจะเชิญไปโรงพักไปเสียค่าปรับนะครับ
เฮ้ยนนท์นี่ฉันโดนปรับด้วยเหรอเนี่ยนี่ฉันเอาเงินส่วนตัวเนี่ยไปสืบราชการให้แกเลยนะเว้ยนนท์
สืบราชการเดี๋ยว หมายความว่าไงทั้งหมดนี่แผนแกเหรอไว้นนท์
ใช่เป็นแผนฉันแต่แผนฉันเนี่ย ฉันให้เสือเข้าไปแค่คนเดียว
ไม่คืออย่างนี้ฟังฉันอธิบายนะฟังฉันอธิบายคือฉันน่ะต้องการแบบว่าถ้าคนเดียวอ่ะมันไม่เนียนฉันก็เลยชวนทุกคนเข้าไปแต่ทุกคนอ่ะโลภเองไง
โอ้ยใครโลภ ตายแน่ พูดจาไม่ได้ป้า
มาทางนี้ครับมาทางนี้ครับรับโบชัวร์ของเราได้เลยนะครับวันนี้เรามาร่วมกันรณรงค์นะครับให้ชุมชนของเราปราศจากการพนันทุกรูปแบบนะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองกันอีกต่อไปครับผม
เข้าไปยุ่งเข้าไปเกี่ยวมีแต่เสียอย่างเดียวนะจ๊ะ
ครับผม
ใช่ค่ะไอ้สูตรเด็ดที่เขาว่าเนี่ยไม่มีจริงนะคะโกหกทั้งนั้นค่ะ
โอ้
แหม พูดกันคล่องเชียวนะคะ
มันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอที่มีคนมีประสบการณ์เนี่ยเขามาพูดให้มันจะได้ดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น
ต้องขอบคุณพวกคุณทุกคนเลยนะคะเมื่อวานเนี้ยพอฉันได้ความรู้จากพวกคุณฉันรีบไปเตือนลูกชายไม่งั้นน่ะคงหมดเงินหมดทองไปเยอะเลยอ่ะขอบคุณพวกคุณจริงๆนะจ๊ะ
จ้าไม่เป็นไร
ช่วยกันชุมชนเดียวกันครับ
ดีแล้วค่ะแต่ว่าอย่าลืมไปบอกต่อด้วยนะคะ
อุ้ยได้เลยจ้ะของดีๆเรื่องดีๆแบบเนี้ยบอกต่อเอามาเอามาเยอะๆเลยเดี๋ยวพี่ไปช่วยแจกนะ
ได้ครับ
ขอบคุณนะขอบใจนะจ้า
หวังว่าวิธีนี้จะทำให้นักพนันหน้าใหม่เนี่ยไม่เกิดขึ้นอีกเนาะ
แต่ยังไงก็ ตัวเราเองต้องเข้มแข็งก่อนด้วยอะอย่างจ๋าเนี่ยจ๋าอ่อนแอเองอะค่ะก็เลยตกเป็นทาสของความโลภไปเลย
นั่นแหละเป็นเหตุผลที่เราต้องมาให้ความรู้ชุมชนของเราทำให้ชุมชนของเราเนี่ยเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเวลาสิ่งยั่วยุอะไรเข้ามาเนี่ยชุมชนจะได้ไม่หลงผิดไง
ถ้าอย่างนั้นพวกเราลุยแจกกัน
ลุย
ชีวิตยุคทันสมัย มันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน
โกรธแล้วหายเอง ไม่ได้บุญหรอกแต่ถ้าในใจของเรามีพรหมวิหารสี่อย่างนี้ได้บุญเต็มร้อย
ออกอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคน